เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
คาแชคานคาแชคานถ้าโลกนางมันออกให้หมดถ้าโลกนางมันโอ้ย
ออกให้หมด ไอ้เตี้ย มึงเล่นผิดละเมาคีอ่ะเขาถลกหนังชายคาไม่ใช่ถลกกระโปรงแบบนี้เฮ้ย
เออ
ไอ้นั่นน่ะเมาคีแต่กูเนี่ยเมาแล้วพี่น้องขาด
โอ้ มา
นะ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 หนูอยากเป็นเมาคี
โอเคจัดไป
อ่า
เดี๋ยว
น้องนอนน้องนอนเดี๋ยวพี่จะล่า
อุ๊ดช่วยร้องนะ
อ่าน้องนอนนะเดี๋ยวพี่ล่า
อ่า
เออ
สัตว์นะ
โอเคพร้อมนะ
พร้อมครับดนตรีมา
เมาคีล่าสัตว์เมาคีจ๋อมจ๋อมจ๋อมทุย เมาคีเขาออกไปล่าสัตว์มึงจะมาว่ายน้ำหาป้ามึงเหรอ
คราวนี้เมาคีไม่ล่าสัตว์บนบกเมาคีว่ายน้ำล่าหอยเมาคีอยากกินซีฟู้ด
อ๋อจัดไป
มา
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานทะลกนางออกมาให้หมดทะลกนางออกมา
เฮ้ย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  น้ำน้ำเมาคีเจอแล้ว
เจอปลาแล้วพี่น้องเมาคี
เจออะไร
เจอสะดือ
โอ้โห สะดือป้างอยู่ในน้ำ
อ้าวสะดือทะเลควาย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเมาคีหรือโพไซดอน
โอ้ย
ไอ้บ้าเจอสะดือทะเลได้ไง
โอ้ยเมาคีอึดเมาคีดำน้ำเก่ง เพลงมา
เดี๋ยว กูอยากเป็นเมาคีแล้ว
โอ
กู้เริ่มหนุกละ
กูเป็นได้ครึ่งเพลงเนี่ยแย่งตำแหน่งเมาคีกูอีกเหรอ
อย่าให้กูไหว้ถึงพ่อมึง ขอกูเลยนะ
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้วะ
ทีนี้แหละกูจะถลกให้ทั้งทะเล มา จัดมา
เอา music พร้อมนะ เมาคีล่าสัตว์เมาคี
ขอโทษนะครับพี่พี่ เอ่อพอดีว่าน้องๆหมดเวลาแล้วนะครับ
กูยังไม่ได้เป็นเมาคีเลยนะ หมดเวลาแล้วเหรอ
ครับน้องๆเขาก็อยู่กับพวกพี่ๆมาหลายชั่วโมงกันนะครับพี่
โอ้
เอางี้ไหมครับ ถ้าพวกพี่เนี่ยยังอยากสนุกกับน้องๆอยู่
อืม
ซื้อดิ้งเพิ่มไหมครับพี่
เอามาเพิ่มคนละยี่สิบดิ้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน